หลังจากที่ Roblox ได้ประกาศออกมานะคะ ว่าจะทำระบบหาคู่สำหรับผู้ใหญ่ มาดูกันดีกว่าว่าคนทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เพราะก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่อยู่เหมือนกัน ฝั่งที่เห็นด้วยบอกว่าก็ดีเลยสิคะ เคยมีคนขอหนูเป็นแฟนอยู่อายุ 14 แต่หนู 8 ขวบค่ะ สมควร ไม่สมควรไม่ต้องเล่น คนอื่นไม่สมควร ฉันสมควรสมควรสมควรฝั่งที่ไม่เห็นด้วยบอกว่าไม่ เพราะว่าจะมีไปทำไม เราก็มีแอปหาคู่อยู่แล้วในเกมของเด็กอย่างเราอย่ามาทำแบบนี้โกรธเด็กเขาเล่นกันเยอะ ทำไม Roblox ทำอย่างนี้ มันไม่ดีเลย เด็กอยากเล่นมีปัญหาอะไรป้า Roblox เอาไว้ให้เด็กเล่นค่ะ ไม่ได้เอาไว้ให้หาคู่ค่ะ ผมอาจจะโดนผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่มาจีบผมก็ได้นะ เพราะผมหล่อมาก ขอบคุณทุกความคิดเห็นเลย แล้วเราก็ได้ทำคลิปเล่าอย่างละเอียดไปแล้วไปตามดูกันได้ อย่างส่วนตัวเราเองที่เคยเป็น GM มาขอไม่เห็นด้วย มีข่าวมีผู้ใหญ่มานัดพบเจอเด็กๆอ่ะ ผ่านทาง Roblox ผู้เล่นใน Roblox เองส่วนมากเลยอายุน้อยกว่า 16 ปีด้วยซ้ำคือเด็กกว่าม.ปลายนะ ทุกคนล่ะคิดว่ายังไง